อันนี้คือสะเดาทวายนะคะ มาละเรียบร้อย ใครชอบอะไรขมๆนะคะ ก็จัดเลย ถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะว้าย ไม่ไหวจะเคลียร์นะคะ คนนี้ปลูกมา น่าจะสี่ปีขึ้น กว่าจะได้แบบนี้นะคะ อันนี้รุ่นเดียวกัน เป็นแก๊งที่แนะนำเลยนะคะ ทนแล้งดีมาก ไม่ได้รดน้ำไม่ได้ให้อะไรเลย ก็จะมีช่วงนี้ทดลองนะนะคะ ว่าเขาเป็นสะเดาทวายจริงหรือเปล่า มีเอาตัวขี้วัวนะคะ ขี้ไก่ ใส่สักหน่อยหนึ่งนะคะ ล่วงหน้า ดูซิกลัวซื้อพันธุ์มาแล้วเป็น ไม่ใช่สะเดาทวาย ก็เลยทดลองนิดหนึ่งนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ใครชอบขมๆนะจัดเลย